ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่สอง ตอนที่แล้ว ได้กล่าวถึงพระภิกษุในสมัยพุทธกาลรูปหนึ่ง ผู้เป็นต้นเหตุทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเล่าเรื่องสุวรรณสาม ซึ่งท่านเป็นพระภิกษุที่ออกบวชจากตระกูลเศรษฐี ที่มีบุตรชายเพียงคนเดียว การบวชของท่านนั้นแสนยากลำบาก เพราะบิดามารดาหวังเอาไว้ว่า จะให้อยู่ดำรงวงตระกูล และเป็นที่พึ่งอาศัยเมื่อยามแก่เฒ่า ท่านต้องยอมอดข้าวอยู่ถึงเจ็ดวัน จึงได้รับอนุญาตให้บวช พระภิกษุ ผู้เป็นลูกเศรษฐี ครั้นได้บวชแล้ว ก็เกิดลาภสักการะมากมาย แต่ท่านก็มิได้ติดใจในลาภสักการะนั้นแต่อย่างใด ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ และเคารพในธรรมวินัยเสมอมา เมื่อบวชได้ห้าพรรษา อยู่ปรนนิบัติอุปัชฌาย์อาจารย์ จนได้หลักยึดเหนี่ยวแล้ว จึงหลีกออกจากหมู่คณะเพื่อปลีกวิเวก ท่านได้พักอาศัยอยู่ณราวป่าแห่งหนึ่ง ไม่ห่างจากหมู่บ้านนัก แล้วมุ่งมั่นบำเพ็ญสมณธรรม แต่จนแม้วันคืนจะผ่านไปถึงสิบสองปี ท่านก็ยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษใดๆเลย กระทั่งวันหนึ่ง ได้มีภิกษุอาคันตุกะรูปหนึ่ง เดินทางมาจากวัดพระเชตวัน ได้บอกให้ทราบถึงความเป็นอยู่ของบิดามารดาของท่านว่า ท่านทั้งสองนั้นน่ะ บัดนี้ยากจนอนาถาไร้ที่อยู่อาศัย ไม่มีใครคอยดูแล ตอนนี้กลายเป็นคนกำพร้าน่าสงสาร ต้องเที่ยวขอทานเขากินไปวันๆ เมื่อภิกษุผู้เป็นบุตรเศรษฐี ได้ยินเรื่องราวของโยมบิดามารดาเช่นนั้นแล้ว ก็ตกใจแทบสิ้นสติ น้ำตาแห่งความสงสารก็เริ่มคลอเบ้า พระเถระ แรกทีเดียวก็ไม่ทราบว่า ท่านทั้งสองนั้น เป็นบิดามารดาของภิกษุหนุ่ม แต่เมื่อเล่าเรื่องราวนั้นจบลงแล้ว เห็นอาการของภิกษุผู้เป็นบุตรเศรษฐีเช่นนั้น จึงถามขึ้นว่า อาวุโส ท่านเป็นอะไร ทำไมจึงร้องไห้ล่ะ ภิกษุหนุ่มนั้นจึงตอบว่า ท่านครับ ท่านเศรษฐีและภรรยานั้น เป็นโยมพ่อกับโยมแม่ของกระผมเอง กระผมนี่แหละ คือบุตรผู้ละทิ้งท่านทั้งสองออกบวชละ พระเถระได้ยินอย่างนั้นแล้ว ก็ได้แต่นึกสงสาร คิดจะหาทางช่วยเหลือ จึงได้กล่าวแนะว่า อาวุโส บัดนี้โยมพ่อโยมแม่ของเธอ เข้าถึงความพินาศ สิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว ไม่ต่างอะไรกับจันทานที่เที่ยวขอทานเขาเลย เธอน่ะควรกลับไปเลี้ยงดูปรนนิบัติโยมทั้งสองของเธอ จะได้ไม่ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู ภิกษุผู้เป็นบุตรเศรษฐีนั้น เกิดความเศร้าโศกเสียใจยิ่งนัก นึกตำหนิตนเองว่า เพราะเราแท้ๆ ท่านพ่อท่านแม่จึงได้ตกต่ำเช่นนี้นะ ท่านทั้งนึกสงสารโยมพ่อโยมแม่ และทั้งสงสารตัวเองว่า เราเอง แม้จะเพียรพยายามบำเพ็ญสมณธรรม อยู่ถึงสิบสองปี ก็ไม่อาจทำมรรคผลให้เกิดขึ้นได้ เราคงเป็นคนอาภัพแน่แท้ จะมีประโยชน์อะไรกับการที่เราบวชอยู่ต่อไป หากเราลาสิกขาออกไปครองเรือน แล้วเลี้ยงบิดามารดา ทำบุญให้ทานตามอัตภาพ ก็คงมีสวรรค์เป็นที่ไปในภพเบื้องหน้าได้ เมื่อคิดใคร่ครวญดีแล้ว ท่านจึงตัดสินใจ มอบที่อาศัยนั้นให้กับพระเถระผู้เป็นอาคันตุกะ ครั้นรุ่งขึ้น จึงกราบลาพระเถระ แล้วออกเดินทางกลับสู่กรุงสาวัตถีในทันที เมื่อมาถึงพระอารามแล้ว ท่านได้รำลึกถึงพระบรมศาสดา ด้วยความเคารพรักในพระพุทธองค์ จึงคิดว่า ในวันรุ่งขึ้น ก่อนที่ตนจะลาสิกขา ตนจะขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อฟังธรรมในภาวะแห่งบรรพชิต เป็นครั้งสุดท้าย ในยามใกล้รุ่งของวันนั้นเอง ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแผ่ข่ายพระสัพพัญญุตญาณ ไปทั่วหมื่นโลกธาตุ เพื่อตรวจดูเวไนยสัตว์ทั้งหลายนั้น ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งการบรรลุมรรคผล ของภิกษุผู้เป็นบุตรเศรษฐี เข้ามาในข่ายพระญาณ ก็ทรงทราบเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด ของภิกษุนั้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จึงตั้งพระทัยว่า ในตอนสาย จะทรงแสดงธรรมโปรดภิกษุผู้เป็นบุตรเศรษฐีนั้น ในเวลาสาย เมื่อภิกษุนั้นมาถึงสถานที่ฟังธรรม พระพุทธองค์ จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนา โดยยกเอามาตุโปสกสูตร ว่าด้วยเรื่องราวที่ทรงสรรเสริญพราหมณ์นักบวชผู้หนึ่ง ซึ่งท่านได้อาหารบิณฑบาตมาแล้ว ก็นำมาเลี้ยงดูบิดามารดา โดยได้ยกขึ้นมาแสดงว่า บุคคลใด แสวงหาภัตตาหารมา ได้โดยชอบธรรม แล้วเลี้ยงดูบิดามารดา เขาผู้นั้นย่อมได้บุญมาก เมื่อละจากโลกแล้ว ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ภิกษุบุตรเศรษฐี ซึ่งขณะนั้นยืนอยู่ท้ายบริษัท ได้สดับธรรมกถานั้นแล้ว ก็เกิดความโล่งใจ ปานยกภูเขาออกจากอก ความหดหู่เสื่องซึม เพราะเหตุที่ตนจะต้องลาจากสมณเพศ บัดนี้หายไปเป็นปลิดทิ้ง ท่านเกิดความร่าเริงยินดีว่า เราเข้าใจผิดมานานว่า คนที่จะสามารถปฏิบัติบำรุงบิดามารดาได้ ต้องเป็นคฤหัสถ์เท่านั้น แต่พระศาสดา ได้ตรัสแล้วว่า แม้จะเป็นบรรพชิต ก็สามารถทำอุปการะแก่บิดามารดาได้ ช่างดีจริง หากเราไม่ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วไซ ป่านนี้ เราก็คงต้องเสื่อมจากชีวิตสมณะ คงต้องลาสิกขาไปแล้วเป็นแน่ เอาละ แม้ว่าเราจะเป็นพระอยู่ก็ตาม เราก็จะเลี้ยงดูท่านทั้งสองให้ดีที่สุด เท่าที่ลูกคนหนึ่ง จะพึงทำเพื่อพ่อแม่ได้ ดำริในใจหนักแน่นเช่นนั้นแล้ว ภิกษุหนุ่ม จึงถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วรีบออกจากพระเชตวัน ไปยังโรงทานที่เขาถวายอาหาร ตามสลากที่จับได้ รับเอาภัตตาหารและข้าวยาคู ที่ได้โดยการจับสลากแล้ว ก็รีบรุดไปหาโยมบิดามารดาของท่านในทันที ฝ่ายโยมพ่อโยมแม่ของพระคุณเจ้า บัดนี้นะ มีสภาพไม่ต่างอะไรกับขอทาน เสื้อผ้าดูสกปรก ผมเผ้าลกรุงรังเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน หน้าตาที่เคยผ่องใสมีผิวพรรณงดงาม บัดนี้กลับเสื่อมโทรมเศร้าหมอง ในมือถือเศษกระเบื้อง เที่ยวขอข้าวยาคูกิน พอประทังชีวิตไปวันๆส่วนที่พักอาศัยนั้น ก็คือชายคาริมฝาเรือนของคนอื่น ซึ่งมีพื้นที่ไม่มาก พอให้หลบแดดหลบฝนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฝ่ายพระภิกษุรูปนั้น ดีใจที่จะได้พบกับโยมพ่อโยมแม่ ซึ่งจากกันไปนาน แต่เมื่อได้มาเห็นสภาพของโยมทั้งสองเช่นนี้แล้ว ความโศกสลดก็ท่วมทับใจในทันที ไม่อาจทำสิ่งใดได้ จึงได้แต่ยืนนิ่ง มองดูสภาพผู้ให้กำเนิดทั้งสอง ยิ่งมองดู น้ำตาแห่งความสงสารก็เริ่มไหลอาบแก้ม ฝ่ายสองสามีภรรยาเศรษฐีผู้ตกยาก แม้จะเห็นพระลูกชายมายืนอยู่ใกล้ๆแต่ทั้งสองก็จำไม่ได้ว่า นั่นคือพระลูกชายของตน นึกว่าภิกษุรูปนี้นะ คงมายืนเพื่อรออาหารบิณฑบาตจากตนเท่านั้น โยมมารดาจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านเอ๋ย ของเคี้ยวของฉันที่ควรจะถวายนั้นน่ะ ไม่มีหรอก นิมนต์โปรดข้างหน้าเถิด ยิ่งได้ฟังถ้อยคำของมารดาเช่นนี้แล้ว ภิกษุนั้นก็ยิ่งเกิดความโศกเศร้าเป็นกำลัง น้ำตาแห่งความเศร้าใจ ก็ยิ่งเอ่อนองอาบใบหน้า แม้โยมมารดาจะกล่าวอยู่เช่นนั้น ถึงสามครั้ง ท่านก็ยังคงยืนนิ่งอยู่เช่นเดิม ส่วนเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป